สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตยอดถอนหน่อยละกันนะก็ได้ถอนไปนะครับยอดนี้อ่าสิบบาทนะครับวันที่ยี่สิบหกเนอะก็ได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเข้า True Money Wallet นะครับอ่ะอันนี้ก็ได้รับมาเรียบร้อยนะครับวันที่ยี่สิบหกเนาะสิบบาทด้วยกันนะครับที่ถอนไปเนาะใครสนใจนะครับจะหาเงินกับแอปนี้ก็สามารถหาเงินฟรีได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันเนาะว่าเจ้าตัวแอปนี้เนี่ยจะมีวิธีการทำเงินอย่างไรนะครับ สำหรับคนไหนที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมก็จะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถไปดาวน์โหลดจากลิงก์นั้นได้เลยนะก็หลังจากที่กดลิงก์มาเรียบร้อยนะครับแอปนี้เนี่ยมีชื่อว่า Lucky Talk นะครับจะรองรับคนที่ใช้ Android นะเพราะว่าแอปนี้เนี่ยสามารถโหลดได้ที่เจ้าตัว Google Play อย่างเดียวเท่านั้นนะครับการติดตั้งก็เวลาที่กดจากลิงก์มาแล้วก็กดติดตั้งดาวน์โหลดได้เลยนะครับจากนั้นก็กดเปิดเข้ามาในแอปนะครับหลังจากที่เรากดเปิดเข้ามาเรียบร้อยเนี่ยเราจะสามารถรับเหรียญ แปดพัน เหรียญได้ฟรีเลยนะครับคิดเป็นเงินประมาณ หนึ่งจุดหก บาทนะครับก็ให้เรากดเข้าสู่ระบบเพื่อรับนะครับจากนั้นก็ให้เราเนี่ยใช้ Facebook เนอะในการล็อกอินเข้ามานะครับจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับพอเราล็อกอินเสร็จปุ๊บเราก็จะได้รับ แปดพัน เหรียญทันทีเลยนะครับอ่ะคราวนี้ก็ลองกดไปถอนดูนะครับพอเรากดมาแล้วนะครับการถอนเงินของเจ้าตัวแอป Lucky Talk ตรงนี้นะครับจะเริ่มที่ สิบ บาทนะครับโดยจะใช้ในส่วนของเหรียญ ห้าหมื่น เหรียญแล้วก็เพชรอีกหนึ่งร้อยนะครับเพื่อถอนยอด สิบ บาทตรงนี้นะครับสามารถถอนเงินได้สูงสุดต่อครั้งอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทด้วยกันนะครับคราวนี้นะครับนอกจากการถอนเงินแล้วนะครับสิ่งที่จะได้แน่ๆนะครับก็คือเป็นกิจกรรมการเช็คอินต่อเนื่อง สามสิบ วันนะครับตรงนี้เนี่ยจะได้เหรียญมาอยู่ที่ ห้าหมื่น เหรียญนะครับก็คิดเป็นเงิน สิบ บาทนะครับถามว่ากิจกรรมนี้เป็นการเช็คอินติดต่อกัน สามสิบ วันยากไหมก็ถามว่ายากไหมก็อาจจะยากนะครับแต่ว่า เรามองว่าถ้าเกิดเราใช้เวลาแค่วันละไม่ถึงหนึ่งนาทีต่อวันนะครับมาทำการล็อกอินเช็คอินสามสิบวันติดตรงนี้เนี่ยผมว่าได้แน่นอนนะครับสำหรับสิบบาทตรงนี้นะก็สรุปแล้วง่ายไหมยากไหมก็ไม่ได้ยากนะครับใช้ไม่ถึงหนึ่งนาทีต่อวันมาทำการเช็คอินต่อเนื่องก็ได้รับสิบบาทเหมือนกันนะครับก็กดเช็คอินไปนะครับแล้วก็ในการเช็คอินตรงนี้จะมีในส่วนทั้งเพชรแล้วก็เหรียญนะครับที่เราจะใช้ในการถอนเงินนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับต่อมานะครับผมก็จะมาสอนทุกคนโน้ตรับเหรียญเพิ่มนะครับอีก สามพัน เหรียญด้วยกันนะให้ทุกคนเนี่ย กดมาที่ฟังก์ชันหรือว่าตำแหน่งตรงคำว่ารางวัลนะครับด้านล่างนะครับก็กดมาเลยนะจากนั้น การรับอีก สามพัน เหรียญเนี่ยก็จะเป็นการกรอกรหัสเชิญนะครับหรือว่าการกรอกโค้ดการกรอกโค้ดนะครับขออภัยด้วยเนาะการกรอกโค้ดเพื่อรับอีก สามพัน นะก็กดตรงคำว่ากรอกตรงนี้ได้เลยนะจากนั้นก็โค้ดเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับนี่เลยนะครับโค้ด สองห้าสี่สี่หนึ่งเก้า นะครับ ก็คนที่กรอกก็จะได้รับไป สามพัน เหรียญนะครับ มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถถอนเงินได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้ก็เราเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่านอกจากการรับเหรียญเริ่มต้นฟรีตรงนี้แล้ว เจ้าแอปนี้เนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้างเพื่อจะสะสมเหรียญสะสมเพชรเพื่อเอาไปใช้ในการถอนเงินเข้า True Money Wallet นะครับ โอเค ก็เราตัดกลับเข้ามาในแอปเรียบร้อยนะ อย่างที่บอกไปยอดถอนคือ สิบ บาทนะครับ ใช้ ห้าหมื่น เหรียญแล้วก็ หนึ่งร้อย เพชรนะครับ คราวนี้ในการหาเหรียญจะหาได้อย่างไรใช่ไหมครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ได้ยากเกินไปเนาะ เริ่มต้นเนี่ยการเช็คอินติดต่อกัน สามสิบ วันเนี่ยสำหรับคนอื่นที่แบบว่าไม่อยากมาทำกิจกรรมอะไรต่อในแอปนี้แล้วนะครับ แค่ใช้เวลาไม่ถึงวันละหนึ่งนาที เช็คอินต่อเนื่อง สามสิบ วัน ตรงนี้สามารถถอน สิบ บาทได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยาก ร่นเวลาให้มันเร็วขึ้นนะครับ ก็ให้เราเนี่ยเข้ามาดูในหน้ารางวัลตรงนี้นะครับ หน้ารางวัลตรงนี้จะมีในส่วนของกล่องนะครับ กล่องตรงนี้จะได้มาจากการดูวิดีโอใน YouTube นะครับ นี่ก็คือวิดีโอตรงนี้นะครับ ก็คือสามารถค้นหาเหมือนเล่น YouTube ได้เลยนะครับ ก็จะได้กล่อง อ่าตรงนี้มาเพื่อใช้ในการเปิดสะสมเหรียญนะครับ แล้วก็ในส่วนของอีก สาม เกมตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเกมภายในแอปนะครับ ที่เราสามารถมาเล่นเพื่อสะสมเหรียญได้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นการเช็คอิน การเปิดแจ้งเตือน การกรอกรหัสตรงนี้โอเคแล้วสอนไปแล้วนะครับ สองอันแรกก็เช็คอินรายวันก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เช็คอิน สามสิบ วันต่อเนื่อง แล้วก็การเปิดแจ้งเตือนตรงนี้ก็จะได้อีก สองร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกิจกรรมการเชิญเพื่อนด้วยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถกดเข้าไปตรงนี้เพื่อนำลิงก์ไปแนะนำเพื่อนตามกลุ่ม Facebook หาเงินออนไลน์ฟรี หาเงินเข้า True Money Wallet ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะเอาโค้ดของตัวเองเนี่ยมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้เพื่อให้เพื่อนๆคนอื่นๆกรอกก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ส่วน สองอันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะ อ่าอันแรกอันไอที่ผมกากบาทเนี่ยตรงนี้รู้สึกว่าจะยังใช้ไม่ได้นะครับ การดาวน์โหลดแอปตรงนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าตอนนี้ใช้ได้หรือยังนะครับ ถ้าเกิดใช้ได้เนี่ยวันหนึ่งก็สามารถทำได้สองครั้งก็จะได้สองร้อยแล้วก็อีกสองเพชรนะครับ แล้วก็อ่าสามเกมสี่เกมสามเกมนะครับสามเกมด้านล่างเนาะอันนี้ก่อนเกมนะครับก็จะเป็นการดูโฆษณาเนาะสามครั้งต่อวันได้หกสิบแล้วก็อีกหนึ่งเพชรต่อครั้งนะครับก็คูณสามเข้าไปนะนั่นก็จะเป็นรางวัลต่อวันที่จะได้นะครับแล้วก็สามอันนะครับ สามสี่ อันนี้เนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของอ่า ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของเกมนะครับด้านบนที่ได้บอกไปนะครับก็คือสามอันสุดท้ายตรงนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีในส่วนของการดูโฆษณาอีกแล้วนะครับอันนี้ก็สามครั้งต่อวันนะครับได้หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับส่วน ฟังก์ชันสุดท้ายเลยที่เป็นการลุ้นรับโทรศัพท์ตรงนี้น่าจะยังทำไม่ได้เหมือนเดิมนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับคราวนี้นะครับการเอาลิงก์นะครับให้เราเข้าไปที่ชั้นวางหนังสือเนาะตรงนี้จะเป็นลิงก์ของเราเนี่ยครับที่เราสามารถ นำไปใช้ในการแนะนำเพื่อนได้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ก็กดเชิญตรงนี้เพื่อคัดลอกลิงก์ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับอ่ะต่อมานะครับ การทำเงินนะครับ ก็คือการดูวิดีโอตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะดูวิดีโอนะครับ อย่างที่ผมบอกไปในหน้ารางวัลเนี่ย การดูวิดีโอนะครับ เราจะได้ในกล่องตรงนี้มานะครับ กล่องตรงนี้เนาะที่ใช้ในการเปิดสะสมเหรียญนะครับ การดูวิดีโอนะครับ ก็เป็นวิดีโอทั่วไปใน YouTube นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟังเพลงนะครับ ดู YouTube ตามช่องยูทูบเบอร์ดังๆต่างๆ ก็มีในนี้นะครับ เพลงก็มีนะครับ การค้นหานะครับ เพื่อดูคอนเทนต์ที่เราสนใจก็ตรงนี้เลยนะ รูปแว่นขยายตรงนี้นะครับ ค้นหาได้ตรงนั้นเลยนะครับ หน้าหลักตรงนี้น่าจะคล้ายๆคลิป Short นะครับ เป็นคล้ายๆ TikTok คลิปสั้นนะครับ ก็สามารถมาดูได้เหมือนกันนะครับอ่ะสรุปแล้ววันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็ใครสะสมเหรียญครบแล้วนะครับ การถอนเงินก็มากดตรงคำว่าถอนตรงนี้นะครับ ซึ่งการถอนเงินเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ สิบ บาทเท่านั้นนะ ก็จะถอนได้ผ่าน True Money Wallet ช่องทางที่หนึ่งนะครับ ช่องทางที่สองจะเป็น PayPal นะครับ แล้วก็ช่องทางสุดท้ายช่องทางที่สามจะเป็นในการเติมเงินโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะ ก็สองส่วนนะครับ True Money Wallet กับการเติมเงินนะครับ อันนี้เริ่มต้นที่ สิบ บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเป็น PayPal เนี่ยจะเริ่มต้นที่ประมาณ แปด ดอลลาร์นะ ก็คูณดอลลาร์ไปตอนนี้ประมาณ สามสิบหก บาทนะครับ ก็ราวๆ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยหกสิบ บาทประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับแอป Lucky Talk นะครับ เป็นแอปมาใหม่นะที่หลายคนยังไม่ค่อยรู้จักกันนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้นะครับ การรับ สิบ บาทถ้าเกิดไม่อยากยุ่งยากก็ใช้เวลาต่อวันไม่ถึง หนึ่ง นาทีนะครับ เข้ามาทำการเช็คอินติดต่อกัน สามสิบ วันติดนะครับ ก็สามารถทำการถอนยอด สิบ บาทได้เหมือนกันนะครับ ยอดอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ถ้าเกิดเราทำหลายๆแอปนะครับ ก็เดือนหนึ่งเนี่ยก็น่าจะได้ค่าขนมหลัก ร้อย สองร้อย สามร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยละกันวันนี้ไปละครับ สวัสดีครับ